สิบ สัญญาณที่บอกว่าคุณคือจิตวิญญาณชั้นสูง หนึ่ง คุณชอบอยู่คนเดียวในที่เงียบๆ คุณไม่ชอบอยู่กับสังคมหรือคนหมู่มาก สอง คุณรักที่จะเป็นผู้ให้มีความสุขกับการให้และช่วยเหลือผู้อื่น สาม คุณไม่รู้สึกผูกพันกับครอบครัวเพราะคุณรู้ว่าไม่ใช่ที่ของคุณ สี่ คุณไม่ยึดติดกับวัตถุคิดถึงคุณภาพมากกว่าแบรนด์ ห้า คุณชอบอยู่กับธรรมชาติอยู่ในป่าหรือเดินทางคนเดียวประจำ หก คุณชอบศึกษาเรื่องลี้ลับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ชอบพิสูจน์ เจ็ด คุณเชื่อมั่นในความรู้สึกของตัวเองและเคารพในการตัดสินใจดูเผินๆเหมือนคนเอาแต่ใจแต่การตัดสินใจของคุณผ่านการวิเคราะห์มาแล้ว แปด คุณรู้ว่าทุกครั้งที่คุณเดือดร้อนเสี่ยงอันตรายหรืออยู่ในสถานการณ์วิกฤตจะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือคนที่คุณไม่รู้จักมาปกป้องหรือช่วยเหลือคุณเสมอ เก้า คุณอ่านใจคนที่อยู่รอบตัวคุณได้และรู้ว่าจะจัดการคนเหล่านั้นได้อย่างไร สิบ คุณจะเห็นภาพเสมือนจริงหรือมิติคู่ขนานบ่อยๆในขณะที่คุณหลับหรือเห็นภาพหรือเหตุการณ์ล่วงหน้า คุณเชื่อเรื่องกรรมและการเวียนว่ายตายเกิดและรู้ว่าในพระไตรปิฎกคือสิ่งที่พระพุทธเจ้าได้เฉลยคำตอบของจักรวาลไว้แล้ว